สวัสดีฮะวันนี้ผมจะ เฮ้ อันไหน เอานี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย คิดอะไรออกละเปลี่ยนช่องยังใหม่ปะเออ ป่าป่าป่า ผิดผิด เราจะสร้างอันนี้กันนะทุกคน โอเค โอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยถอยหลังเร็วถอยหลัง หลังโอเค โอ้ เค เนี่ย โอเค ไป อืมปุ่มไว้ เว้ย เค จ้ะหนึ่งนี่ เออนี่อ๋อต้องให้นี้มา อืม อืม อืมมาตรงนี้ดีกว่านะ อืม น่าจะไปตรงนี้เหรอ โอ้ย นี่ตักไปเลยโอเค เราไม่ให้หมาแดก <laughs> เราไม่ให้หมาแดกไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า หมาแดก จะรั่ว นี่กดปุ่มกดปุ่มก่อนนะฮะ นะ กดปุ่มย้อนเวลา ดูสปายสปายอย่างเต็มนะ โอ้ยอย่างนี้ เยอะขึ้นแล้วแต่ละ ชิวมากมาก โอเคเกือบไม่ชิวแล้วฮะ อ้าวอันนี้มัน โอเค โอเค โอเคง่ายมาก ง่ายตรงไหน ต่อไปก็น่าจะเป็นรถนี้ โอเคฮะ โอเค เงียบจัง โอ้ยเงียบมากเลย ฟังแบบ เย้ วู ไปไป ไปจากวันที่ดูได้จุดหมาย เย้ โอ้มันก็เอ้ยโคตรโคตรไม่ชิวอ่ะ อันนี้แค่เริ่มต้นนะน้อง ต้องเป็นหุ่นขึ้นโอ้โห อะไรเนี่ย อ๋อ อืม อุ้ย อุ้ย ที่หายเอาไม่ได้ โอเค อืมให้นึกก่อนนะ ต่อมา อืม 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 โอเคโอเคเฮ้ยเหมือนเดิมเลยอ่ะ เฮ้ยติดทำเหี้ยอะไรวะ ไอสัตว์ นี่หาพ่อมึงดิ เนี่ยมันติดอะไอสัตว์ มึงอย่ากวนตีนได้ปะ ขอร้องไปเถอะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยสัตว์ จะไปให้ตายเลยไง เออแล้วโอเค นี่โอเค ไปไปไป โอ้ ห่วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอเค โอเคได้ได้นี่ได้ ได้ ได้ เอาไม่ค่อย เช็คดีดี เอออย่าอย่าอย่าหนู โอ้ยเวรกรรมโอเค จะถึงแล้วไอสัตว์ เวรเอ้ยควาย เอ้าไอสัตว์เออ กดยากเย็นโอเค เอ้ยไปหาพ่อ โอเค ง่ายง่ายง่ายจนแบบนี้ไอ้เหี้ย ถอยหลังถอยหลังเดินหน้ามันเดินหน้าถอยหลังไงวะ โอเคโอเค ขอบคุณ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราถอยหินฮะ เราเราถอยหินถอยถอยหินถอยหิน เหมือนเหมือนนี้ วิ่ง วิ่งควาย โอเค อันนี้ได้แน่ แม่จ๋าจะได้ไหมเนี่ย เอออย่าอย่าอย่า ได้แม่จ๋าถ้าไม่ได้ นี่คือโอ้ โอเค ได้แน่สามสองหนึ่ง เย้ เอ้า ไม่เอาละ ไปแล้ว โอ้หลายอย่างมาก โอ้ยไม่ใช่ ผิดด้าน ใหญ่ๆ อุ้ย โอ้ยมันมาแล้ว ไอ้เหี้ยผิดด้าน ไม่เป็นไร โอเคฮะ ตรงนี้ก่อน นี่ปวดฉี่เลย โอ้ my god เด้งเลยว่ามันเด้งเลย อืม โอเค เขียนอะไรเนี่ย อ้าว นี่มันนันเดิมนี่เหรอ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย